สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อนี่ตอนนี้ก็เอื้อโอ้หลังค่อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นนั่นเองเด้อภารกิจของเรารอบนี้ก็คือรดน้ำต้นไม้ ดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นหรือไม่ก็วันเว้นวัน เพื่อเพื่อนจะได้ เขียวเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าแล้งอากาศมันจะแห้งง่าย ทำให้ต้นไม้เราอาจจะโทรมไวกว่าปกติ ก็เลยต้องดูแลเพื่อนเป็นพิเศษหน่อย นี่ตอนนี้ก็ นู่น ผู้ใดหดน้ำต้นไม้อยู่หันนะอันนี้ สู้ๆพอนาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นางก่อนเดี๋ยวให้นางรดน้ำต้นไม้ไปก่อนเด้อ นี่และแล้ว เวลาที่ท่านรอคอย ก็มาถึงแล้วนั่นเอง นี่เห็นไหม เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วจะยิ้มทำไมล่ะ
หนูเขิน
ไม่เขินไม่เขินรับรองไม่ได้เขินไม่มีใครเห็นหรอก จริงๆไม่มีใครเห็น อ่ะมาสัมภาษณ์กันหน่อยที่รดน้ำอย่างถูกวิธีเราต้องทำเองมั่ง
ฉีด ก็คือต้อง
เออ
เปิดวาล์วน้ำ
เปิดวาล์วน้ำก่อน
เปิดก๊อกน้ำ
เปิดก๊อกน้ำ
แล้วก็เสียบสายยาง
แล้วก็เสียบสายยาง
แล้วก็มาฉีดค่ะ
แล้วก็มาฉีด อันนี้มั่นใจเท่าไหร่ว่าตอบถูก
ก็ปกติเพื่อนก็พาทำแบบนี้นะคะ หนูก็เลยบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมโอเค เอาพี่ๆทุกท่าน เมื่อกี้ น้องผามพามพามบอกว่าใช่ไหม
แพมแพมแพม
เอาที่โอ้ต้องใช้เสียงต่ำลงไปอีกแผ่มแพมแพมขออภัยแกล้งน้องเล่นไปอย่างนั้นแหละจริงๆน้องชื่อน้องแผ่มแพมแพมนะ แต่ไปเรียกน้องแพมอย่างเดียวไม่ได้ น้องแพมแพมไม่ได้ต้องแพมแพมแพมดูนางท่ารดน้ำของนางมีความสุขเหลือเกินพนะ ยิ้มไปถือสายยางหดแล้วก็ยิ้มอยู่ผู้เดียวบาดเนี่ย เหมือนโลกนี้เป็นของนางคนเดียวน่ะไหมนู่นน่ะนางจะจับสายยางแล้วก็นู่นน่ะใบหน้านางก็จะยิ้ม แบบ ประมาณว่าเออ กำลังฟินกับการรดน้ำต้นไม้นี่แม้ประมาณนี้แหละ นี่ ตอนนี้น้องก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เด้ออันนี้ก็เป็นสมาชิกอีกหนึ่งท่านของร้านอีเป็ดของเราเด้อ นี่ปิดเทอมน้องก็จะมาช่วย ที่ร้านอีเป็ดของเราพอเปิดเทอมแล้วก็น้องก็จะไปเรียนหนังสือ แม่นปะ
ค่ะ
คือตอบสั่นแท้ค่ะวันนี้แม่ โอ้ย ข้ากับข้าอีหลี นี่ตอนนี้เราก็ช่วงเย็นเด้อ นี่ส่วนด้านลานจอดของเรานวลเห็นไหม ใส่เสื้อดำๆหมวกเขียวๆนะก็ วัยรุ่นกำลังรดน้ำอยู่เด้อน่ะนะ วัยรุ่นสวยนะแหม นี่แม่สวยกำลังรดน้ำอยู่ด้านหน้าโซนด้านหน้าลานจอดของเราเด้อสวนหย่อมสวนหย่อมแม่แม่สวยจะเป็นคน ไปรดตรงนั้น นี่ส่วนด้านนี้ก็ จะเป็น ของ ไทอุดรเด้อ เวลาที่น้องๆไม่อยู่พี่เพชรก็จะจัดการโซนนี้แต่ถ้าน้องๆมาก็จะเป็นหน้าที่ของน้องๆนั่นเอง ที่จะมารับผิดชอบ เกี่ยวกับ การรดน้ำต้นไม้ของร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่ นี่ผลของการที่เรารดน้ำบ่อยๆ เห็นไหมนี่พี่ๆทุกท่าน ตอนมาตอนนั้นดอกเต็มตอนนี้ดอกร่วงหมดตอนนี้พอเรารดทุกวันทุกวันเริ่มมีดอกให้เห็นแล้ว นี่ ออกเป็นช่อเป็นช่อเพิ่นได้น้ำ ได้น้ำมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเริ่มแทงช่อดอกให้เห็นแล้ว อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะพี่ๆทุกท่านถ้ารู้จักเม้มมาใต้คลิปหน่อยเด้อว่าเพิ่นคือดอกอะไร พี่เพชรก็ลืมแล้ว ต้นนี้ก็เหมือนจะคุ้นแต่ก็ไม่คุ้นเพราะว่าลืม ก็เลยต้องถามพี่ๆที่มีความรู้เด้อนี่เขาเรียกดอกอะไรดีเนาะ จำบ่ได้ลืมจริงๆ นี่ส่วนบรรยากาศตอนเย็น เมื่อวานที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะอะไรไม่พี่ๆทุกท่าน ที่แรกนัดกันไว้ว่าหกโมง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามาเจอกัน เมื่อวานลูกค้าซัดยาวเลยลากถึงสองทุ่มครึ่ง ก็เลยโอ้ดึกแล้วก็เลย เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์แต่วันนี้เจอกันแน่นอนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกันเด้อคลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย